ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้พอกับวิทย์อุบลคนโกสุริโยบันทามิติโกเป็นนางเงินสิใส่กับบ่มีคือเก่านะครับ อยู่ในช่องวิทย์อุบล Channel นะครับมื้อนี้ นะมื้อนี้สิพามากิน แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ผักขานะครับ เห็นแกงหน่อไม้เนี่ยคิดฮอด อ่าผู้เฒ่าทั้งบ้านนะครับเพิ่นมักเฮ็ดให้กิน ผมนี่ก็ ตอบสนองดีตะนายพี่น้อง กินดีตะนาย นะครับมาพี่น้องมาเว้าหลายแย่ห้างพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ผักขา ใส่ลูกโดดพี่น้องนี่ลูกโดดเพิ่นบักพริกหน่วยนะครับ ผักขาใส่เป็นกลางไปเลยเนาะพี่น้อง มาเว้าหลายน้ำลายไหลพี่น้อง ก่อนสิกิน ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ น้ำใสใจจริงพี่น้องน้ำใสใจจริงคือเก่าพี่น้องคือเก่า ฮะพี่น้อง บังใหญ่ๆเลยเลยนี่ เฮ้ย นี่แหละเพื่อนแนวกินข้าวแซ่บพี่น้องมาพี่น้องชนแก้ว จ็วดจ้าด นะพี่น้อง มาฮะ ได้ยาแล้วพี่น้องเอา กินใส่ แคบหมูบังกระดุนเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ แกง หน่อไม้ ใส่ผักขา อ่ะพี่น้องมา อืม รสชาติดีพี่น้อง หอมปลาแดก มันจะมีกลิ่นไอปลาแดกนิดๆนะพี่น้อง นี่แหละรสชาติที่ผมต้องการเลย ใส่แคบหมูเข้าไปนะครับพี่น้อง แคบหมูแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยพี่น้อง อืม ของหากินยากเลยพี่น้องเนี่ย แกงหน่อไม้พี่น้อง อืม ลูกโดด คือเก่าพี่น้องพระเมียเฮ็ดให้ แซ่บบ่แซ่บก็กิน เดี๋ยวมันสิได้กินแต่เดียวเนาะพี่น้องเอาเนี่ย อืม ผักขา ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ มันก็จะมี หน่อไม้ลูกโดดแล้วก็ แคบหมูพี่น้องโอ้ยเข้าเข้ากันดีตะไนพี่น้อง กินดิบๆมันก็ด้วย จ็วดจ้าดครับพี่น้อง กินแบบนี้ขึ้นฮอดบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง พากันเฮ็ดเวียกแล้วเนาะผู้ขึ้น ผู้ขึ้นมาเฮ็ดแนวกินท่ากันเนี่ยแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็พากัน กินกินแล้วก็พากันไปเฮ็ดต่อนะครับ ขึ้นฮอดสมัยเป็นบ่าวพี่น้อง ขึ้นฮอดบ้านนะ ใส่หลายหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง ลูกโดด อืม มันดีในการ สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องสุขอยู่ในเมืองคนกินแล้วก็นอนครับผม เฮ้ย ข้าวแลงพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ ผักขาก็กินแห้งมาเลยด้วยพี่น้องน้ำมันไหล นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะโควิดระบาดแถวนี้หลาย ตอนนี้ลูกน้อยผมกลับไปไว้บ้านแล้วพี่น้อง ไปย้ายเลี้ยง อืม ผักกะแยงนำตัวนี้พี่น้อง สุดยอดดีๆพี่น้องอืม บ่ได้กินโดนแล้วครับ หากินยาก แกงหน่อไม้ รูดผักขาวมาครับพี่น้อง รูดเลยบ่ได้มัน บาดปากพี่น้อง ฮะ
ไข่หวานมีน้ำแข็ง
นะพี่น้องมา นี่พี่น้องเห็ดลูกโดด แล้วก็ แคบหมูโอ้ยเข้ากันครับพี่น้อง ฮะ บ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง อันนี้กินครับปวงมาเลยพี่น้อง น้ำมันไหล นะพี่น้อง เห็ดหูหนูพี่น้องเห็ดหูหนู อืม ฮะ สมมาพาควรพี่น้อง เนาะ สุดยอดดีๆครับแกงหน่อไม้ใส่ผักขาผักกะแยง เข้ากันดีตาหนายพี่น้อง แต่ว่า ถ้ามีแกงหน่อไม้ด้วยพี่น้องผมแนะนำเอาแคบหมูใส่ สุดยอดเลยพี่น้อง อ่าสำหรับ อ่าก็ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปคือเก่านะครับให้ท่านถูกหวยเลยเบอร์นะครับ สองโตสามโตกับพ่อครับรางวัลที่หนึ่งมันเปอร์เซ็นต์ยากพี่น้อง ฮะผมก็ขอขอบคุณครับผม มาทาน